เอาละครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง ราชา Godji เช่นเดิมวันนี้จะมาเล่น โหมด โหมดอะไรดีอ่ะ เอ่อ น่าจะ หมาป่าเดียวดายไป เสียงดังเกิน เดี๋ยวโดนด่าอีก ง่ายๆนะครับนี่เด็ก นี่นี่นี่ ยาปั๊มยา เฮ้ยโดนตุ๋ยอีกโอ้โห ไม่ไม่รับว่ะ เฮ้ย เนี่ยเนี่ยโดนตุ๋ยอ่ะครับ มันสายตุ๋ยอ่ะครับ เจอเพื่อนผมผมว่าน่าจะไม่รอด นี่ คู่ไปเลย มา เฮ้ยโดนหนึ่งนัดเกือบแตก หมายถึงผมนะครับที่เกือบแตก ผมต้องผมต้องคูลดาวน์เลือดโดยเร็ว วิ่งผ่านกัน เออ นั่นไง เล่นโหดจังวะ อืม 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 วิ่งเขาใส่หน้าจอแบบจังๆอะ แป๊ดเล่นง่ายๆ ปืนกระบอกนี้ โอ้เฮ้ย ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่สเปซนะ ดูดิ ดูเขาเล่นดิ แฟลชไปแดกก่อน โดน สวยเตก แตก มันอยู่ล่างไม่งั้นก็อยู่บนอะ ส่วนใหญ่น่าจะอยู่บนนะ นั่นอยู่บนจริงๆด้วย โอ้ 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 สู้ตาต่อตาฟันต่อฟัน ผมจะไม่ซ้ำเขานะครับ มันเรียกว่าเหยียดหยามผู้ต่อสู้ ผมจะไม่เหยียดหยาม โอ้โห นี่เอาเป็นปืนแบบนี้นั่นแหละ โอเค ไป ตั้งตัวได้แล้ว มา <sighs> โอ้แตก เขาเรียกว่าสเต็ปจูระดับ master ครับเออ ผมเล่นเยอะแล้ว แบบนี้นี่แหละ สเต็ปจูของแท้ อุ้ยใช่ไหม เออ เกมสุดท้ายมา ตัดสินเกมนี้ได้แหละ ว่าใครจะชนะหรือว่าแพ้ ขึ้นต้นด้วยเกมนี้ ปืนสุดท้ายของเรา <coughs> มา โอ้โห แพ้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมเก็บได้เยอะ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้า บาย